สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้นะคะทุกคน สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆบ้านนะคะเด้อ น้องโลโก้คนตาเขาบ่ ตามันโหลนเด้ เตยล่าเสร็จแล้วค่ะมื้อนี้ที่ศรีสะเกษพี่น้อง แจ้งจ้างปางค่ะ เฮาสิมาลัดบ้านฮัก A to B เตยล่าเสร็จเตยบนเตยล่าเห็นหอยอนตุเอ็นเตียนจะนี้พุ่นนะ ปาด เออมาลัดเพิ่นก่อนให้ไปพ่อแม่ไปเพิ่นเบิ่งก่อนซั่นเด้ อุ้ยคือหมานแท้โอ้ย คือได้มาลัยสวยๆแท้มาลัยจากแม่ละไมนะคะ อุ้ยสีแดงแดงลีด
ต้องขอบคุณพี่ฮอดดีได้นี่เราให้กู้เงินมาเฮ็ดมาไล่
<laughs>
ธนาคารฮอดดี้วันนี้ให้กู้เงินมาทำอะไร
หมานเฮงปัง ว่าวงมาไล่แม่นตั้งใจเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่ตั้งใจให้บ่คือกันแม่นบ่กับหน้ากับหลังแม่นบ่
บอกค่ะแล้วบอกว่าอันนี้เขาเฮ็ดผิด
โอ้ย
โอ้ ผู้แนมอยู่ผู้แนมขึ้นเด้เบิ่งอยู่ว่ามาไล่แม่นเฮ็ดบ่แม่นฟ้าวคือแม่นตั้งใจแบบ
เพิ่งสังเกต หันหลังกับมันนะ
มาไล่นี่
ผู้หนึงหันหน้าผู้หนึงหันหลังแหม
จริงๆก็ต้องอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ
แม่นเออนั่นล่ะมันต้องแม่นจังซี่มันต้องแม่นเนี่ยซะดิ
เออ
เอา
แนมอยู่
นี่แหละมันจังอันจัง
เขาเรียกว่า
ไผ
บางทีเราเปลี่ยนข้างมันก็ได้เราไม่จำเป็นต้องจำเจอยู่กับสิ่งเดียว
ศิลปะ เนาะ
ศิลปะไม่มีอะไรถูกอะไรผิดแล้วก็เงินมันก็ไม่มีอะไรถูกอะไรผิดแม่สิกลับหน้าหรือสิหันหลังมันก็มีค่าซ้ำร้อยหนึ่ง
ว่า ที่สำคัญนี่คือใส่หนีได้ตามกฎหมายคือเก่า
สิ่งสำคัญกับยืมเลยคือเก่านี่แหม่
นี่แหละมองเมื่อยมองใส่หนีนี่แหละมันเมื่อยมองว่าเขามาใส่หนีนี่แหละนี่
เอามายืมเลยคือเก่านี่แหม่เงินนี่แหม่
ขันแม่นได้มานี่บ่ได้ใส่คือสิ
พ่อเพิ่นเยี่ยมอยู่ด้วยค่ะนี่ บ่ท่านพ่อแม่ยืมได้แม่ยืมไปบ่ท่านพ่ออยู่เมื่อคืนนี่ว่ากันไปนับมาใส่เด้อ
ย่ำใดสิได้ยืมเนาะที่เราย่ำใดเขาสิได้มีโอกาสได้ยืมคือสิ
ยามใดสิได้มีแบบนี้มากกว่า
แม่ว่ายืม100,000
ดีใจนะไอ้เต้าไอ้เต้าเสียที่ดอกหมานมื้อนี้
หนูมีอยู่ 10,000 หนูสิไปกู้ไผกู้ไผแม่ยืม
กระสันพวกเธอติดเราอยู่เด้อเรายืมเท่าไหร่
ยืม100,000
ตัวนี้มี200,000แสดงว่าติดหนี้เรา80,000จบ
เอาอยู่บ่ยากก็เป็นหนี้80,000ติ
เอาก็เป็นหนี้ตัวเพิ่นยืม100,000แหมมีอยู่ 20,000 ให้เพิ่นไหม
รู้สึกว่าได้ไปขายหน้ามีไงบ่วันนี้
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
ติดหนี้รู้สึกก็เป็นหนี้
อยู่บ่ยากก็เป็นหนี้80,000แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเป็นหนี้80,000เป็นหนี้แม่ซ้ำนะ
เออ
เบื้องหน้ากัน
บ่แม่น
มือต้องรีบหาใหม่
บ่แม่นครับบ่แม่นธรรมดา
ข่อยว่าแล้ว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 บ่มือใดกับวันหนึ่งเด้อว่า ข่อยมีลางสังหรณ์ข่อยอยู่
ช่องหอนว่าได้พอ
สังหรณ์ว่าเอานางเอกสาวสองคนนี่ต้องได้มาไล่หลักหมื่น
ไอ้เต้าหันมาทาง
ขอบคุณแม่ละไม้
ว่าไทยมันสิได้มาไล่หลานเนี่ยบ่
ได้ตัวเนาะ
แม่พันมานั่งผีครัวเพราะว่าพ่อไทยมื้อนู้น
แสดงมาไล่หลานเอางดส่งมาให้พี่สิเฮ็ดให้
พ่อไทยนู้นเนี่ย
ให้หนูได้ลูกได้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 
มาไล่หลานเนี่ยบอกพี่เลยพี่เฮ็ดให้เลย
ได้ ถามพ่อแม่มื้อใด
มาไล่หลานคนสิถือเงินแลนไปหาพี่เป้าเลย
แม่โอ๊ยไปหาบ่โอ๊ยพ่อมันดอก มันสิไปหาพี่เป้าแม่
ก่อนอื่นหา 80,000 มาให้แม่ก่อนเด้อ
เอาต้องการ 80,000 ทำไมอ่ะ
ค้างแม่ปีอยู่ 80,000 แม่ปียืม 100,000 กันบ่ ตอนนี้มีอยู่ 20,000 ละ แสดงว่าติดหนี้แม่ปีอีก 80,000 โอเคป่ะพ่อ
โอเคครับ
แม่นน่ะล่ะ
โอ้ยขาอ่อนยกกระป๋อง
นี่คือเป็นไรตังค์วะ
อันนี้
เดี๋ยวมาต่อค่ะ
เดี๋ยวไปยังมันไปกลับกล้องได้อยู่
รักษาทรง รักษาทรงได้อยู่
เดี๋ยวไปกลับกล้องได้ มันไปกลับได้
สุดยอด สุดยอด
มันกลับกล้องได้อยู่
ยังไงก็ขอแสดงความดีใจกับสองนางเอกสาวคุณบอมแบม คุณลัทธิดา เพชรบ้านแพง สุดยอดมากเลย
แม่ละไม้ค่ะ
ขอบคุณแม่ละไม้นะครับ
แม่ละไม้
จากเยอรมัน
แม่ละไม้นะคะ
จากแม่ละไม้เยอรมัน
แม่ละไม้ครับผม ขอบคุณที่
จักตัวแล้วบ่ งัวจักตัวแล้ว
สองตัว
เอาสองตัวคือเก่า เอาบ่ทันได้ทับอยู่ติ
บ่ อีกตัวหนึ่งเขาเอาไปแล้ว
โอ้ย ผู้ใดเอาไป
บ่รู้ว่าไผเอาไป
เอา
โอ้ย
หนูให้นำงัวอยู่ 3 มื้อนี่ล่ะคือ
ได้ไปนำหางัวตัวนี้ งัวเสียตัวนี้พี่น้อง
ใช่ หมดหนูเสียแล้ว
งัวเสียพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้
มื้อนี้นะครับ เจอกันกองถ่าย MV ของบอสโจนะครับ
เพลงหยัง ใช่ เพลงหยังพี่
เพลงอิหยัง เพลงหยังแล้วโคเวอร์เพลงหยังคือ
ผู้บ่าวคนแรกบ่
เช้านี้ 9 โมงเช้า
เช้านี้แหละ
ผลงานเพลงผู้บ่าวคนแรก เฝ้าพี่น้องหาตั้งหน้าตั้งตารอ 9 โมงเช้า เตรียมช่องเตรียมแชร์ซอยกะกะ ช่วงเที่ยงนี่นะครับ มีถ่าย MV บอสโจนะครับ เพลงอะไร หัวใจคิดฮอด เพลงหัวใจคิดฮอดมื้อนี้ครับ ตอนเที่ยง
อ๋อ เพลงที่
ใช่ ชมบรรยากาศนะครับ
เพลงแดงเป็นจาก
เดี๋ยวอั่งเปา
แต่ว่าบอสโจคอฟเวอร์
ครับผม
ไป
หัวใจคิดฮอด
เอ้ย แต่ว่า
MV คนที่เล่นคืออุ๋งอิ๋งครับ
ด้านนอก
ข่อยบ่ได้นอนเนาะ ข่อยนอนบ่เพียงพอ ข่อยอยากไปอยู่ อยากไปถ่ายบรรยากาศ
เป็นปล่อยเพลง
วันนี้ของอุ๋งอิ๋งครับ ผู้บ่าวคนแรก 9 โมงเช้า
แล้วก็หลายๆ
เอาแบบติดหนึ่งมาแรงเลยพี่น้อง ดันซอยกัน
พอบอสโจทักมาว่า
มาแล้วครับ
ไปถ่าย MV มาเด้อ
เดี๋ยวผมขอถ่ายไอ้อันนักร้องดังตอนนี้ได้ไหม นักร้องดังเนี่ย ทั่วโลกเนี่ย 55 ของโลก
ผาชนะชัย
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 โอ้ย ขอถ่ายเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว
ตัวเป็นๆ ตัวสดๆ ไปพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณความฮักความแพงนะพี่น้องเด้อ ดีใจนำน้องนำหนุ่มพี่น้องค่ะ กะถ่ายพ่อๆ แม่ๆ เบิ่งนะคะ อาจสิบ่ค่อยได้ถ่าย แต่ว่ากะมาหากันทุกวันพี่น้อง บักหวานกะเอาบักม่วงมาให้เพิ่นกินเนาะค่ะ นางเอกสาวบอมแบมนะพี่น้อง ทักทายกันทุกวันนะคะ น้องเป็นคนที่น่ารัก พี่น้อง ดีใจพี่น้องค่ะ เห็นน้องเห็นนุ่งได้ก็ดีใจนำน้องนำนุ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันมาปังๆ จั่งซี้ตลอดไปเด้อค่ะ
ฉลอง 1 ล้านวิวกับนักร้องดัง
แต่ของเขาเท่าไหร่เงิน
<laughs> สวัสดีค่ะ ไปพี่น้องค่ะ ไปพี่น้องค่ะ บัดนี้ขอตัวไปเก็บของก่อนค่ะ เห็นว่าวันนี้พี่ๆ ใต้เวทีก็เก็บของเสร็จแล้วนะพี่น้องค่ะ ปกติเฮานั่งเต็นท์เนาะค่ะ เฮาบ่ได้นั่งเวทีเนาะพี่น้อง เรามีเต็นท์ส่วนตัวนะคะพี่น้องค่ะ นั่งใต้เวทีบ่ได้พี่น้อง มีตัวน้อยมานำ เพิ่นตกใจเสียงเวทีเนาะพี่น้องค่ะ ก็เลยต้องได้นั่งเต็นท์เนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากบ้านฮักทุกๆ บ้านนะคะ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ บัดนี้กะสิขอตัวพี่น้องเก็บของก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากพี่น้องทุกๆ คนนะพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้อง
ตื่น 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 เอ้า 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 9 โมงแล้ว 9 โมงแล้ว 9 โมงแล้ว
<laughs> นอนคักนอนแน่ติ